สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวกบพาลุยแหลกสิพาพี่น้องมาเฮ็ดของหวานเด้อค่ะมื้อนี้ ของหวานลูกตาล เฮ็ดแบบง่ายๆได้อจ้ะ เดี๋ยวสาวกบสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดเป็นแบบก็จังลูกตาลลอยแก้วเนาะค่ะแต่ว่าสาวกบสิบ่บ่บ่เชื่อมน้ำตาลเด้อจ้ะ ปอกเปลือกก่อนนะคะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็เอาซ้อนนะคะ เอาซ้อนอัน แคะเปลือกมันออก แต่ว่าสาวกบใส่มีดนะจ๊ะ ปอกแบบนี้ออก เมื่อนี้อากาศบ่แดดเด้อจ้ะสิแดดแน่ก็บ่แดดสิ ฝนก็บ่ฝนนะคะอึมครึมเป็นจังได๋บ่ แต่ว่าตอนเช้าน่ะแดดอยู่ ตอนแรกสาวกบว่าสิไปเอาบักตาลเด้อค่ะเด้อ ไปแล้วมื้อนี้ บ่ได้เด้อจ้ะรอบเช้า อันนี้บักตาลนี่อันพาแต่เมื่อคืนเด้อค่ะ อันใดที่มันบ่งามสาวกบกะ เอาออกไว้เนาะค่ะ เอาแต่อันมันงามให้เพิ่นไปขาย ตาลลอยแก้ว ส่วนมากเขาเจ้าสิเชื่อมน้ำตาลเนาะค่ะ อันนี้สาวกบปอกเปลือก หมักตาลแล้วแล้วก็สิเอาน้ำตาลโรยเลยเด้อค่ะ ก็คนคนคนแล้วก็กะทิสดใส่เลยเด้อค่ะ อันลูกตาลลอยแก้วเขาเจ้าไว้ใส่กะทิเนาะค่ะเนาะอันนี้เฮ็ดของหวานเด้อค่ะเด้อ มาเด้อจ้าใครอยากกินของหวานน้ำสาวกบมาเด้อ สาวกบกำลังเฮ็ดอยู่ แต่ว่ารอบแรงรอบบ่ายจักหน่อยนี่บ่าวกิมว่าสิไปเอาบักตาลให้อยู่เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าปะเทื่อว่ามื้ออื่นนี่ อาจหลานน้อยจะได้ออกโรงพยาบาลมาเนาะค่ะ ลูกสะใภ้ไปคลอดลูกอาจจะได้ออกโรงพยาบาลมื้ออื่น เพื่อยากเพื่อบ่ได้เอาบักตาลเนาะค่ะมื้อหน้า ถ้าเป็นนกหมาก มันแก่ได้จักหน่อยเขาเจ้าก็เอาไปเชื่อมนะจ๊ะ ลูกตาลเชื่อม แต่สาวกบมักรุ่น เฮ็ดบักตาลลอยแก้วดีกว่าเนาะค่ะ ยำง่ายกว่ากันเนาะพี่น้อง ยังใหญ่
โอ้ยเฮ็ดหยังเก็บเนาะบ้านท่านแล้ว
จะไม่ย่างผัก
โอ้ยเขาบอกเอาเอาตัว
เขาบอกให้ถือมา
เออ
ลวกกับดอกตำหมักหุ่งกันแล้ว เห็ดของหวานสดแซ่บๆนะคะพี่น้อง มาเด้อจ้ากินของหวานน้ำสาวกบเด้อ เฮ็ดของหวานกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปีนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดจักเทื่อเด้อค่ะ ปีที่แล้วนี่เฮ็ดดูหลาย ของหวานมักตาล อันนี้ก็เป็น ผลไม้ชั้นสูงเด้อค่ะเด้ออยู่สูงหลายต้นตาล หมากตาล หากินยากเด้อค่ะ ปอกแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ สาวกบอยากไปจอบเบิ่งเห็ดหลายเด้อพี่น้องแต่ว่า บ่มีเวลาเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้กำลังยุ่งๆอยู่เด้อค่ะ สาวนนท์ก็สิมีเวลาพาไปบ่บุ สารวัตร เพิ่นสิบวชลูกชายเพิ่นค่ะ เพิ่นเตรียมของเตรียมหยัง สาวกบก็สิยากหลานน้อย แต่ก็สิหาเวลาไปคือเก่าแหล้วเนาะค่ะพี่น้องแนวมักเนาะค่ะเก็บเห็ด ฝนตกสองสามมื้อแล้ว แดดก็ออกเห็ดก็ต้องออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คาดว่า สาวกบคาดว่าเห็ดก็ต้องออก ซึ่งก็ยุ่งยุ่งเนาะการเอาบักตาลอยู่เนาะค่ะเนาะ เอาขายเด้อค่ะบักตาล ขายส่งให้เพิ่นเนาะจ้ะ สับสับกรอกถุง แล้วก็ขายส่งให้เพิ่น ให้อาเจ้าของล่ะเด้อค่ะ มันไปนั่งตลาดเนาะค่ะ ไปนั่งขายอยู่ตลาด เทศบาล ตลาดในอุดรเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะพี่น้องสาวกบล้างมาเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ล้างมาเรียบร้อยแล้ว แต่สาวกบก็จะมาหั่นเนาะค่ะเนาะ หั่นแล้วเราค่อยมามาคนมาส่งใส่กันกับน้ำตาลเนาะค่ะ หั่น แล้วแต่มักเด้อค่ะชิ้นน้อยชิ้นใหญ่เด้อค่ะ สาวกบก็สิหั่นประมาณนี้เนาะค่ะ อาจสิมีเสียงรบกวนแน่ได้อจ้ะเด้อ เครื่องซักผ้าทำงานอยู่ข้างหลังเลยค่ะ เห็นแล้วค่ะพี่น้อง สาวกบหั่นเสร็จแล้วได้อจ้ะ สาวกบก็จะน้ำตาลเทลงเลยเด้อค่ะ เทน้ำตาลลงเลย ก็สิข้นข้นเอาเนาะค่ะเนาะ ใช่หลายหลายมันก็สิหวานโพดแล้วค่ะ สาวกบเฮ็ดแบบนี้เลยเด้อค่ะ เฮ็ดแบบง่ายๆ ง่ายมาก ไม่ต้องอันไปเคี่ยวน้ำตาลอยู่เด้อค่ะ ของหวาน กะทิสดน้ำตาลสดไปเลยจ้ะ ลูกตาลก็สด คนไปเรื่อยๆเดี๋ยวน้ำตาลก็ละลายเองนะจ๊ะ น้ำตาลเริ่มละลายแล้วจ้าพี่น้อง มาได้ค่ะผู้ใดอยากชิม น้ำหวานมักตาล ของหวานมักตาลน้ำสาวกบเด้อค่ะ น้ำตาลละลายแล้วเด้อค่ะนี่ แต่ยังบ่ละลายเบิดปานใด คนไปเรื่อยๆค่ะ เฮ็ดแบบง่ายๆเสียเด้อจ้าพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้สาวกบสีย่างเบากะทิใส่เด้อค่ะ กะทิสาวกบเอาเป็นใส่เป็นกะทิกล่องนะคะ เวลาสิกิน เวลากินนี่เราก็ตักใส่ถ้วยแล้วค่อยเอากะทิ โรยหน้าแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ชิมกันเด้อพี่น้อง หอมน้ำตาล แซ่บแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสาวกบสิไปเอา ถ้วยมาตักชิมให้พี่น้องเบิ่ง นี่นะคะ โอ้มันชิมอยู่บัด จ้า เรากินมากพอดีค่ะพี่น้อง เป็นเอาเศษไปขาย
แอบวาดภาพแอบฝัน
อันหนาเลย มาได้อจ้าพี่น้องบัดนี้ เฮ็ดแล้วแล้ว แซ่บขนาดเด้อพี่น้องเด้อ หอมน้ำตาลหอมกะทิ น้ำตาลกะอ่อนนะคะพี่น้อง แซ่บมากแซ่บมาก มาได้จ้ากินของหวานน้ำตาลกะทิสดน้ำสาวกบนะคะ แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บอีหลีจ้ะแซ่บอีหลี ไม่ต้องเป็นเคี่ยวน้ำตาลยากเด้อจ้าเทน้ำตาลลงแล้วก็คนๆเอาเลย แต่กินหลายก็บ่ดีเด้อพี่น้องมันยัง เฮ็ดหน่อยค่ะ เอ้ยบ่ เบากินว่าวอีกนะพี่น้อง หอมหวานนะคะแซ่บ แซ่บอีหลี สิไปฝากแม่น้องกล้องกันเด้อค่ะพี่น้อง
น้ำขึ้นแล้ว
ปิดให้แน่ค่ะ
เนี่ย
แม่ง แม่งมันก็ กินของหวานมันก็มาเนาะค่ะมดก็มา นี่นะจ้า แต่แซ่บบ่พี่น้องว่า สาวกบ สาวกบกินแล้วแซ่บขนาดค่ะพี่น้อง คลิปนี้สาวกบก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ได้จ้า ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เขามารับชมที่เขามาติดตามสาวกบนะจ้า กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะพี่น้องมื้อนี้ลาไปก่อนจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ